วันนี้สำคัญทีมชาติไทยนัดแรกนะฮะถ้าหากว่าเราเก็บ3แต้มได้นะฮะชนะมาก่อนเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเยอะครับพ่อฮะแต่สำหรับทีมชาติไทยของเราวันนี้มีเซอร์ไพรส์เจอกับฟิลิปปินส์พ่อแต่แนวรับครับพ่อฮะต้องบอกว่าแนวรับ4คนนี่ดูเหมือนจะโอ้โหเปลี่ยนชุดใหญ่เลย
พอตะแลบแก๊ปมาอย่างนี้ผมทายว่าทิตาธรที่มายืนหรือสลิงคารโจนาธานรวมทั้งทางด้านขวาสุพนันเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการป้องกันลูกกลางอากาศ
comeback เลยเหรอพ่อ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าปกติสไตล์อิชิอินะฮะที่ผมอยู่มาเนี่ยถ้าเจ็บเนี่ยไม่มีโอกาสเขาจะเซฟนักบอลเป็นสุดๆครับ
เพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์นัดแรกพ่อตุ๊กคิดว่าเกมนี้จะจบลงยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยครับจะลงสนามแข่งขันกันแล้วนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นนัดแรกสำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าวันนี้สำคัญทีมชาติไทยนัดแรกนะฮะถ้าหากว่าเราเก็บ3แต้มได้นะฮะชนะมาก่อนเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเยอะครับพ่อฮะ
ครับ คือสถิติทั้งสองแบบแตกต่างกันนะครับของเรานี่ต้องการความชนะ
ครับ
100%
ครับ
นะครับก็คือรอบแรกนั้น
ครับ
4นะฮะเราต้องการชนะอีก2แล้วนัดชิงอีก2 100% ก็คือว่า
ครับ
ถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ยต้องการชนะรวด
8เกมเลยเหรอพ่อฮะ
ในความคิดของเราแบบนั้นไงแต่จะทำได้ไม่ได้อันนี้เป็นโจทย์ไว้
ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าดูนัดต่อนัดนะก็ต้องยอมรับว่านัดนี้ถ้าเรากุมความชนะมันจะได้เปรียบเยอะ
ครับ
นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฟิลิปปินส์ก็ต้องการสร้างสถิติเข้าสู่เขาเรียกว่าชนะทีมชาติไทยในรอบ50กว่าปี
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถ้าเขากุมความได้เปรียบในบ้าน นะฉะนั้นการชนะในบ้านเวลาเล่นในบ้านนะส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะเน้นในเรื่องของแท็กติกที่จะต้องให้ทีมตัวเองได้เปรียบ
อืม ครับ
ก็คือนั่นก็คือการตุนคะแนนให้ได้นั่นเองนะครับ
นะฮะก็ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้น่าจะมีอะไรหลายอย่างให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ทีมชาติไทยเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะพ่อฮะล่าสุดได้ไปพูดคุยกับหนึ่งนักเตะที่สูงถึง192เซนติเมตรมาพ่อครับ
ครับ
พิรวัตรฟินบาวน้องเขาก็มาเมืองไทยด้วยอยากเล่นทีมชาติไทย
อ๋อฟรินบราวน์ อ๋อก็ได้คุยผมก็ได้คุยได้เล่นกับเขา
ครับอ๋อพ่อได้ลงไปดูด้วยเหรอฮะ
ได้ล งไปเล่นลงไปเตะทีมเดียวกันเลย
เอาเหรอพ่อ
เชิญเขามาเล่นด้วย
<laughs> อ๋อครับ
กันเขาหนุ่มๆงี้ก็โอ้โหสูงมาก
ครับ
แล้วก็ทักษะค่อนข้างดี
ครับ
นะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนไทยแล้วก็ตัวน้องเขาก็มีความรักในชาติไทยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไปเติบโตที่นู่น
อืม ครับ อืม
ทุกวันนี้ก็อยู่ทีมคาสรูให้ที่สัมภาษณ์มานะครับ
ใช่ใช่ครับ17เองนะพ่อ192
อนาคตไกล
ถ้าปั้นดีๆนี่คือโอ้โหตัวหลักได้เลย
มันแข็งแกร่งมากนี่ผมมองถึง
ครับ
19 ปีในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเลยนะ
ครับ
ที่เขาจะเล่นได้ แล้วต่อไปถึง20ไปถึง23 ปีในอนาคตเลยนะ
ที่สำคัญคนไทยแท้
ใช่คนไทยแท้ แปลว่าการเรื่องของโภชนาการนี่เป็นส่วนสำคัญนะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยนะครับแต่พอไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนื้อนมไข่การโภชนาการอากาศอาหารอากาศการออกกำลังกายอะไรพวกนี้มันผสมผสาน
100% ครับ อืม อืม
รวมทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
นะฮะทุกอย่างทำให้น้องเนี่ยโอ้โหมันสูงปีละสูงไม่ใช่สูงแบบเป็นไม้เสียบผีนะ
<laughs> ครับ
สูงแบบแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งกล้ามเนื้อนี่ปึกมากนะฮะหน้าอกกล้ามเนื้อนี่คือผมจิ้มไปนี่เห็นโรนัลโดกระโดดน้ำในฟินแลนด์อ่ะ
โอ้โห ครับ
เหมือนเดะเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยพ่อฮะเพราะ
นะฮะ มันไม่ร่างกายเขาดูแบบนั้น
ครับครับเริ่มติดเชื้อจากแตงเลย
นะฮะ <laughs>
<laughs> ไม่แล้วยังมีผมก็ได้เห็นแล้วก็มีเอราวันก็มาเมืองไทย
ในระหว่างก็มาพักผ่อน
ใช่ครับแล้วก็มีทางด้านของเอริกคาว
นะครับ เอริคาวนี่ไม่รู้
อันนี้แตงได้คุยแล้วแบ็กซ้ายของโหทีมชาติสวีเดนไงพ่อแต่ว่าพอดีตอนที่เรียกไปล่าสุดเจ็บนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อผมอันนี้ผมไม่รู้ยังไม่รู้
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวพยายามจะคุยอยู่ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็รอนิดนึง
ก็ต้องตาม อะไรที่ไม่รู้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 อะไรรู้ก็รู้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> อันนี้มาเล่าให้ฟังนะฮะแบบ Exclusive นิดนึงนะครับ
ครับ
อ่ะแต่สำหรับทีมชาติไทยของเราวันนี้มีเซอร์ไพรส์เจอกับฟิลิปปินส์พ่อ
เซอร์ไพรส์สองเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แรกเรื่องสนามที่ใครถ้าเมื่อวานดูในส่วนของ ทีม
เวียดนาม
เวียดนามนะครับเจอกับในส่วนของสิงคโปร์
ครับ
สนามหญ้าเทียมจุได้ 6,000 สนามของสิงคโปร์นั้นดีกว่าสนามฟิลิปปินส์ผมว่าประมาณสัก100 เท่า
โอ้ขนาดนั้นเลยพ่อ
เพราะว่าทีม รวมใจเพื่อนที่มีท่านธีรชัยบุญธรรมเพิ่งไปเตะก่อนหน้านั้น1 อาทิตย์
อ๋อ
ไปเตะที่สนามแห่งนี้แหละไปเตะกับจรัญประสาอดีตทีมชาติคือสนามเขาหญ้ามาตรฐาน
จะลัมบาซา
full นะครับหญ้าตามระเบียบของฟีฟ่าแล้วก็มีการใส่เขาเรียกว่าการบำรุงรักษาด้วยมันจะมีเม็ดสีดำๆนะครับในการที่จะทำให้มันนิ่มมัน
ครับครับ
soft ขึ้น
อืม
นะและด้านล่างนี่ก็ไม่ได้ใช้ในลักษณะของปูน
อืม
มีการใช้หญ้าเขาเรียกว่าใช้ในส่วนที่มัน soft รองลงไปมันทำให้ความแข็งแกร่งความกระด้างอะไรมันยืดหยุ่นมีความ soft มากขึ้นแต่ในส่วนของที่ฟิลิปปินส์คราวนี้นี่ต้องบอกเลยแตกต่างเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้บำรุงรักษา
อืม ครับ ครับ
คนเตะฟุตบอลเขาน้อย ฉะนั้นหญ้านี่ปกติมันจะฟูสมมุติว่า4
อืม
เซนเนี่ยนะฮะไอตัวหญ้าเทียมเนี่ยมันอาจจะหดไปเหลือประมาณสัก3 เซนผมไม่ได้บำรุงรักษาเนี่ยที่มันหดเพราะเหตุผลว่าไม่ได้ใส่ไอตัวไอ
อืม อืม สีดำๆมา
สี ตัวที่มันทำให้ เขาเรียกว่ามีความ soft มากขึ้นเท่านั้นเองการบำรุงรักษามันเลยก็เลยน้อยลงพอน้อยปั๊บความแข็งกระด้างมันก็มีมากขึ้นมันจะแตกต่างระหว่างสิงคโปร์กับในส่วนของฟิลิปปินส์ตรงหญ้าเทียมแบบนี้นะครับขนาดหญ้าเทียมนะเมื่อวานนี้หมูแดงก็มาเยือนในส่วนของทีมสิงคโปร์
อืม อืม ครับ ใช่ครับก็เล่นเองเจ็บเองฮะ
นะ <laughs> เข่าซ้ายขวาโดนหมดเลย
ครับนะฮะอ่ะแต่
นะครับ
line up ทีมชาติไทยวันนี้ลองไปดูหน่อยครับ คือต้องบอกว่าอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะพ่อฮะ
ก็เซอร์ไพรส์ในบางตำแหน่งต้องยอมรับว่าผมคาดเดาก็ที่ผมเคยคุยกับแตงโมไปแล้วในรายการแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนะครับทำรายการใน
ครับ
YouTube มาเนี่ยใน แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงเนี่ยเวลาคาดการณ์หรือว่าตะแลบแก๊ปมา
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างที่จะโอเคแต่พอมาเจอในลักษณะของอิชิอิเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนอาจารย์นิชิโนะ
ครับ
ไม่เหมือนกับอาจารย์มาโน่
ครับ
นะฮะและไม่เหมือนกับพิซิโก้อะไรเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนทุกนัดเลย
ครับ ครับ
เราทำให้เราเนี่ยต้องยอมรับว่าผมนี่นักวิเคราะห์วิจารณ์ก็เดาใจถูกเหมือนกันเดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามันจะเล่นกันแบบไหนยังไงนะครับ
ครับ ใช่เพราะว่าจับทางแกไม่ได้เหรอพ่อฮะ
ใช่ฮะ
แกเปลี่ยนทุกวันเลยว่า
เปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตั้งแต่ผมอยู่มานี่ก็ปีกว่าอยู่กับท่านอาจารย์อิชิมานี่ก็ แทบจะทุกนัดเปลี่ยนหมดเหมือนกันก็เป็นอะไรที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสได้ลงในการลงสนามแล้วทำให้นักฟุตบอลไทยมีการตื่นตัวตลอดเวลาอันนี้คิดในมุมดีนะแต่ในมุมอื่นเดี๋ยวค่อยคุยกันหลัง
อืม ครับนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยประตูยังไงแม่นแน่นอนพ่อ
นะครับ เอาต้องแม่นแน่นะฮะแม่นแล้วแม่นแล้ว
<laughs> แม่นแล้วนะครับ
ใช่ไหมขาดคนนี้บ่ได้แม่นแล้วแม่นแล้วนะฮะก็ปฏิวัติคำใหม่นี่ก็ต้องคือถ้าสังเกตนะถ้าใครดูเนี่ยหญ้าเทียมเมื่อวานขนาดสนามดีๆในสองจรัญบาซา
ครับ ปฏิวัติ ครับ
ประตูของเวียดนามเกือบพลาดเหมือนกันนะเวลาส่งบอลทีละบอลมันจะแหลบเร็วมาก
ใช่ ครับ
อันนี้จะเร็วมากขึ้นนี้ปฏิวัติต้องระวังลูกเนี่ยจังหวะคืนประตูจังหวะลูกมันตกมันฉลับอย่างเงี้ยบางทีอ่านจังหวะไม่ได้มันต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนอันนี้ผมว่าประมาณ15นาทีน่าจะปรับได้แล้วแหละนะแต่เริ่มแรกมันอาจจะเขาเรียกว่า
อืม อืม ครับ อืม
มันยังไม่สมบูรณ์แบบมากนักนะฮะยังในเรื่องของการปรับสภาพร่างกายกับสนามอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ส่วนลูกกลางอากาศผมไม่ค่อยมีผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่ามันจะเห็นมันจะลอยเต็มมือ
ครับ และอีกอย่างหญ้าเทียมถ้ามันสั้นจัดเนี่ยบอลมันลอดขานะพ่อคือเหมือนจะจับแล้วมันระยะไม่ได้
ใช่ระยะการะยะไม่ถูก
กะระยะไม่ถูกตรงนี้ก็สำคัญ
นะก็ตรงนี้ผมว่าใช้ประมาณ 15-20 นาทีปฏิวัติก็คงจะโอเคเลยอย่างลูกอื่นผมเชื่อมั่นในปฏิวัติในเรื่องปริยาต่างๆลูกการบิวอัพเรื่องการเปิดบอลลองพาอะไรพวกนี้ผมว่าทางลึกทางกว้างผมว่าตอนนี้เขาโอเคแล้วล่ะนะ
ครับ ครับแต่แนวรับครับพ่อฮะต้องบอกว่าแนวรับ4คนนี่ดูเหมือนจะโอ้โหเปลี่ยนชุดใหญ่เลย
พอตะแลบแก๊ปมาอย่างนี้ผมทายว่าทิตาธรที่มายืนหรือสลิงคานโจนาธานรวมทั้งทางด้านขวาสุพนันเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการป้องกันลูกกลางอากาศในส่วนหนึ่งแล้วก็ป้องกันลูกความเร็วส่วนหนึ่งป้องกันลูกอากาศคือทิตาธรเนี่ยคือเล่นลักษณะ
อืม
full เนี่ย full back เนี่ยเขาเล่นดี
อืม รับเลย
แต่ถ้าขึ้นไปเป็นลักษณะ wing ด้วยเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปัญหาฉะนั้นผมคิดว่าธีราทรวันนี้น่าที่จะบีบเข้ามาช่วยสลิงคานกับโจนาธานในเรื่องของการที่จะเพราะว่าทางในส่วนของฟิลิปปินส์ชอบเตะทิ้งหลังลาย
ครับ
แล้ว cross มาลักษณะของจากหลังมาหน้า direct ฉะนั้นผมคิดว่าหน้าที่จะให้ธีราทรหรือโจนาธานขึ้นไปตันก่อนแล้วให้สลิงคานเก็บเพราะสลิงคานจะมีความเร็วอันนี้ผมคิดในมุมมองที่อิชิวางตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ปกติที่เราคิดว่าเป็นพรรษาในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการกลับตัวช้าเขาต้องการคนที่มีความเร็วหรือเปล่า
อืม ครับ อายุด้วยไงพ่อกับหญ้าเทียม
อาจจะเป็นมีส่วนนะผมคิดว่าอิชิคงคิดในมุมมองนั้นนะฮะที่ก็เลยจัดธีราทรทางซ้ายสลิงคานก็มาใช้ความเร็วการดักทางแต่เขาจะมีปัญหาเรื่องของการ1ต่อ1บ้างในเป็นบางครั้งนะครับแต่ลูกกลางอากาศเนี่ยบางทีต้องให้ธีราทรกับโจนาธานเขาชนก่อน
อืม อืม อืม
แต่ตัวเองไปชนเองเนี่ยถามว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ปั๊บโจนาธานก็ต้องมาเก็บ
อืม
อันนี้มันคือ มันต้องมีการสอดประสานหรือว่า cover ซึ่งกันและกันตลอดเวลาแต่ขึ้นไปคู่กันแบบเหมือนกับไอ้นัดแรกๆที่เราโดนมาเนี่ยอันตรายมากนะครับ
ความ เนี่ยจะถามพ่อว่าความน่ากลัวของคู่นี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมองเห็นเหมือนกันนะพ่อ
ก็สัญญาณที่อันตรายที่เราไม่คุยกันคือสัญญาณเสียง สัญญาณเสียงสำคัญที่สุดในการเล่นฟุตบอลนะฮะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันต้องให้สัญญาณเสียงแล้วคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่เล่นกันมาบ่อย
อืม อืม
นะฮะฉะนั้นไม่เล่นบ่อยเรื่องของ สภาพการร่วมเล่นก็อาจจะมีเรื่องของสัญญาณบางอย่างฉะนั้นต้องจูนกันให้ดี
อืมอืม
นะฮะแต่เล่นในอย่างผมไม่ค่อยต้องยอมรับว่าไม่ค่อยห่วงมากเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยห่วงมากเท่าไหร่
อืม ครับ
นะฮะแต่ในส่วนข้างหน้าสุพนันนี่ผมคิดว่า แหมยังตอบคิดต้องขออนุญาตว่าเกี่ยวคิดว่าคิดไม่ออกจริงๆว่า
<laughs>
สุพนันกับมิเคลสันคือมันมีดีคนละแบบ
ครับ
แต่นี้อิชิอิเขาอยู่ใกล้นะฮะโค้ชอาจารย์อิชิอิเขาอยู่ใกล้เขาคงจะเห็นมุมมองที่ต้องการจัดสุพนันลงเล่นวันนี้แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาจัดด้วยเหตุผลแบบไหนเพราะเห็นสุพนันก็เกมรับก็ดีอยู่แล้วนะฮะเกมรุกก็ดีโอเคเพียงแต่ว่าความดุดันต่างๆเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่ามิเคลสัน
อืม
นะฮะแต่มิเคลสันอาจจะมีลูกเสียในเรื่องของ การเข้าตำแหน่งตอนหลังๆเริ่มจะช้าลงนะสุพนันนี่เขาจะเรื่องของตำแหน่งในเกมรับก็จะดีมากกว่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยอาจจะมุมมองแตกต่างกันนะฮะก็อาจจะจัดด้วยเหตุผลบางประการผมก็เลยอยากจะดูว่าค่ำคืนนี้เขาจัดแบบนี้แล้ววิธีการเล่นจะเป็นแบบไหน
อืม
อันนี้หลังเขาเรียกว่าหลังเกมเนี่ยจะเห็นเยอะแต่ก่อนเกมนี่ผมสมองน้อย
อืม อืม
วิเคราะห์ไม่ออกจริงๆว่า
อืม
จารย์จัดสุพนันเพื่อเน้นเกมรับเลยไหมแต่เกมรุกสุพนันก็เล่นดีอยู่แล้วนะฮะก็มีบางที่มันโอเคแต่ถ้าความดุดันเกมรุกจริงๆผมก็ยังนึกถึงมิเคลสันที่ดีกว่า
อืม อืม อืม
นะแต่บางทีเขาอาจจะเห็นจุดที่มันเกมรับในการป้องกันลูกกลางอากาศเข้ามา cover โจนาธานได้ดีกว่ามิเคลสันหรือเปล่าอย่างเงี้ยอิชิอิเขาอยู่กับทีมมาจะเดือนหนึ่งแล้วไง
อืม ครับ
เขาคงย่อมมีความเข้าใจมากกว่าไอ้เราพวกนักวิเคราะห์อยู่ห่างๆก็เลยต้องงงๆนิดนึงแล้วก็มาดูหลังๆ
<laughs>
หลังเกมจะดูดีกว่านะฮะแต่ก่อนเกมนี่ผมงงหน่อย
อ๋อ ครับไม่น่าเกลียดใช่ไหมเรางงได้ใช่ไหมพ่อ
นะ โอ้โหเขางงกันทั้งประเทศ ผม
<laughs>
ท่านโทษในขนาดผมอยู่ใกล้กันนะผมก็ยังงงกับคนอื่นไม่ต้องถามว่างงขนาดไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนโค้ชเขาจะมีวิธีการที่แตกต่างกันจากเรามีวิธีคิดละเอียดแล้วว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนนะครับอันนี้ต้องมาดูดีกว่าว่ารูปเกมมันจะเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจน่าสนใจมาก
ครับ อืม ครับ ขณะที่ตรงกลางครับพ่อฮะ
ไม่แปลกใจอาจารย์วีระเทพยืนตรงนี้ก็เป็น 4141 ที่สกรีนตรงนี้ก็โอเค
เอามาช่วยได้ด้วย
โอ้โหบิวฟุตบอลแบบนี้นี่ต้องวีระเทพนี่เป็นเทพอยู่แล้วถ้าในชุดนี้เขาเรียกว่าเทพเตอร์ไปเลย
ครับ ครับ ครับ
เพราะเป็นคนที่คุมน้องๆคุมจังหวะคุมวิธีการเล่นนะฮะคุมทุกอย่างของทีมมาง่ายๆ
อืม
เพราะว่ามายืนใน position นี้ก็โอเคก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่มีอะไรที่จะต้องไปหน้าวิตกกังวลเก็บบอล2ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอยู่เขาเรียกว่าหน้า
ครับ อืม
line back four แล้วก็เป็นถ้าเป็นภาษาอดีตเขาเรียกว่า sweeper อะไรไปเก็บฟุตบอลให้กับแถวแดนกลางอีกไปเก็บตกแล้ว
อืม
support น้องก็ถือว่าโอเคนะครับ
อืม ครับแต่ว่าอีกสองคนเนี่ยก็จะเป็นพีระดลกับไวเดเชอร์
เวเดเชอร์ผมว่าเขาหน้าที่จะดันพีระดลเวเดเชอร์ด้วยเหตุผลว่าเวเดเชอร์ช่วงหลังต้องยอมว่าแข็งแกร่งจริง
อืมเล่นดีทุกนัด
ขึ้น เล่นดีแล้วก็ box to box ได้ดีอาจจะต้องการไปเก็บบอล2ทั้งเกมรุกและเกมรับแล้วมาเชื่อมต่อกับวีระเทพโดยให้พีระดลผ่อนแรงนิดนึง
อืม ครับ
นะฮะพีระดลอาจจะเล่นเน้นของเรื่องของสมองเรื่องของการหาพื้นที่ในแนวลึกเรื่องของการ
อืม
support ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็แดนในส่วนของกองหน้ามากกว่าที่จะมาพะวงแดนหลังมันบางทีมันต้องมีพึ่งงาน
ครับ
ผมคิดว่าเขาถ้าจัดเวเดเชอร์แบบนี้ก็อาจต้องการเวเดเชอร์มาเป็นพึ่งงานให้กับวีระเทพแล้วก็พีระดลด้วย
อืม
ต้องยอมรับเวเดเชอร์เล่นยิ่งยกระดับมาตรฐานขึ้นมานะครับ
ครับแต่สุภโชคสารชาติครับ comeback เลยเหรอพ่อ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าปกติสไตล์อิชิอินะฮะที่ผมอยู่มาเนี่ยถ้าเจ็บเนี่ยไม่มีโอกาสเขาจะ save นักบอลเป็นสุดๆนะครับฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าสุภโชคต้อง
อืม
100% แล้ว ฉะนั้นก็เวลาอิชิอิจัดเนี่ยอาจารย์อิชิอิจัดก็ต้องหมายความว่าทุกคนทุกอย่างเขาสุภโชค
อืม
100% ฉะนั้น
อืม
99 นี่เขาก็ไม่จัดฉะนั้นเขาต้องมั่นใจว่าเด็กคนนี้เล่นลงไปแล้วสภาพร่างกายเขาจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่น
อืม
แล้วก็จะไม่ทำให้นักกีฬามีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมคือเขา save ทั้งหมดอ่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจในนักกีฬานะฮะเข้าใจในทีมเข้าใจในบริบททั้งหมดนะถือว่าเป็นโค้ชที่มีความละเอียดจริง
อืม อืม ครับ ครับ
นะทำให้เราเข้าใจยากมากนิดหนึ่งนะครับ
ขณะที่ทางขวาครับสุพนัทเหมือนตาอันนี้นี่มาแน่นอน
ตอนนี้ความตั้งใจเต็มร้อยดีกว่าพี่อีกนะสุภโชคอีกนะ
ครับ
เพราะว่ายิ่งลงเล่นมันยิ่งรับไปเรื่อยรับไปเรื่อยมีความเข้าใจเยอะขึ้นเนี่ยทั้งเล่นทั้งบเดเชอร์พีรดลวีระเทพเขาเล่นมาตลอดอ่ะสุภโชคถึงแม้จะเคยลงเล่นมาด้วยกันแต่เพียงแต่ว่าพอห่างไปแล้วนะการต่อเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่เหมือนคนลงเล่นตลอดไม่งั้นก็จะมีระบบทีมเวิร์กได้ไงเป็น group tactic ได้ไงฉะนั้นผมสุพนันท์อย่าเล่นมันที่สุด
อืม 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 อืม
นะฮะเล่นตรงไหนก็ได้เพราะว่าในทีมเนี่ยไออย่างความมั่นใจในพวกในทีมเนี้ยนะฮะนอกจากวีระเทพแล้วก็มีสุพนันเนี่ยมีความมั่นใจ 100% ไอ้สุพนัทนะฮะ
สุพนัท ครับ
สุพนัทเนี่ยมีความพี่แบงค์ของเราเนี่ย
ครับ
มีความมั่นใจมากเพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งเป็นความยิงได้ส่งได้ให้ได้แล้วเล่นตามวิธีการแล้วความฟิต 100% มันทำอะไรก็ได้
อืม
นะฮะวิ่งแล้วเห็นเพื่อนคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังจะสนุกที่เป่งเลย
ครับ ครับ
เพราะอะไรเขามีความฟิต
ครับนะฮะขณะที่ข้างหน้าครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทีเด็ดที่สุดแล้วกูสตาฟสัน
นะครับ วันนี้จะขึ้นดาวซันโวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ได้ลุ้นฮะ
จะขึ้นดาวซันโวได้ดูดาวซันโวร่วมนะ
ครับ
คือ เขาทำหน้าที่เขาได้ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็คือทุกครั้งที่ลงมายิงได้
ครับ
ศูนย์หน้ามันเอาอะไรอีกอะนะที่ลงมายิงได้เพียงแต่ว่าต่อไปเพิ่มวิธีการไป
อืม
support เพื่อนไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการต่อไปในอนาคตณเวลานี้ผมต้องการดู the job ของคุณก่อนนะ
อืม
ลงแล้วยิงประตูได้แค่นั้นจบก่อนในกรอบ 18 หลามาไม่พลาดโอเคจบก่อนนะฮะเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยค่อยขยับในอนาคตค่อยขยับฉะนั้นคุณก็ทำในสิ่งที่โค้ชต้องการหรือคนไทยต้องการคือเอาฟุตบอลเข้าสู่ตาข่ายซึ่งเขาก็ทำได้
อืม อืม อืมนะครับก็อ่ะนี่นะครับทีมชาติไทยของเราครับวันนี้เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ถือว่าโอ้โหมีอะไรให้ได้ดูเยอะหลายๆท่านอาจจะแบบเหมือนผ่านมาผ่านไปอาจจะบอกเฮ้ยมันดูเหมือนเราเหนือเยอะมากแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ
นะครับ ครับ ต้องตามนะ คือบอลรอบรองชนะเลิศนี่ถึงแม้ในอดีตที่มันจะดูแล้วเราจะเหนือกว่าแต่พอรอบรองแล้วมันความเข้มข้นมันสูง
ครับ
และอย่างเราไปเยือนด้วย
อืม
ฉะนั้นนี่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ต้องระแวดระวังแต่ถามว่าด้วยสถิติด้วยฟอร์มการเล่นต่างๆเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยดูดีกว่านะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์นัดแรกพ่อตุ๊กคิดว่าเกมนี้จะจบลงยังไงครับ
ผมคิดว่าไทยชนะ
ครับ
แต่จะชนะเท่าไหร่นั้นก็ต้องไปลุ้นเอา
ครับ
นะครับ
อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมด้วยกดไลค์นะฮะกด Subscribe ด้วยครับแล้วก็กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด